Steel ค่ะ จับคูปองเพื่อค้นหาผู้โชคดีได้รับทองมูลค่ากว่า 20,000 บาทค่ะ สวัสดีค่ะ เอาเลยค่ะ เดี๋ยวคุณนะคะจะจับนะคะผู้โชคดีให้กับเราหนึ่งท่านที่จะได้รับรางวัลทองมูลค่ากว่า 20,000 บาทนะคะ คุณชรชาญพร้อมหรือยังคะมอบโชคให้กับคุณผู้ชมทางบ้านเลยค่ะ เอาล่ะจะเป็นใครนะ คุณผู้ชมจะเป็นใคร จับมาแล้ว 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 จับมาแล้วค่ะคุณผู้ชมคะมือสั่นมากเลย 20,000 บาทอยู่ในมือของจุ๊บจิ๊บเรานะตอนนี้ และผู้โชคดี ชื่อว่า คุณทนหรือเปล่าคะ คุณทน ลีเจียมหัวนะคะคุณชนลีเจียมหัวขออภัยถ้าอ่านผิดนะคะอยู่ที่จังหวัดนครราชสีมาค่ะ นี่เลย ผู้โชคดีของเราท่านแรกนะ ประจำเดือนมกราคมได้รับนะคะ ในส่วนของรางวัลนะคะทองคำมูลค่ากว่า 20,000 บาทเลยด้วยกันค่ะเอาล่ะนะคะนี่เลยเป็นรายชื่อของผู้โชคดียินดีด้วยนะคะ เอาล่ะผ่านไปท่านแรกค่ะขอขอบพระคุณคุณชรชาสุวรรณโชติเป็นอย่างสูงค่ะ ลำดับต่อไปนะคะช่วงผู้โชคดีที่จะได้ไปลุ้นเที่ยวฮ่องกงดิสนีย์แลนด์กับเราแล้วค่ะเอาละค่ะลำดับนี้นะคะขอกราบเรียนเชิญค่ะ คุณชัญญะสุวรรณโชติค่ะ กรรมการผู้จัดการบริษัท KTM Steel จำกัดนะคะ สวัสดีค่ะ เอาละค่ะ วันนี้นะคุณชัญญะนะคะ จะมาจับแจกนะคะ ให้กับผู้โชคดีตื่นเต้นไหมคะ ตื่นเต้นนะคุณผู้ชมทางบ้านก็ตื่นเต้นไม่แพ้กันนะคะ ใครจะเป็นผู้โชคดีที่ไปเที่ยวนะคะฮ่องกงดิสนีย์แลนด์กับเรา 6 รางวัลเอาเลยค่ะ จับเลยค่ะ ใบเดียวค่ะ โอ้โห โอ้โหทำการค้นหานะคะผู้โชคดีของเรา <laughs> กวนใหญ่เลยนะคะ จะมารวมตัวกันน่าจะหวานนะคะ ไม่ใช่กวนมะม่วงนะคะ เอาละค่ะ คุณชัญญะจับมาแล้ว จับมาแล้วต้องบอกว่า อยู่จังหวัดนครราชสีมาค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะคุณพี่ทุกท่านก็เรียกว่านะคะจะเป็นผู้โชคดีที่ได้ลุ้นนครราชสีมาใกล้ๆตรงนี้เองนะคะ ผู้โชคดีได้แก่ บริษัท ขึ้นต้นด้วยปอปา ปอปาอะไรคะ แป้งมัน เอี่ยมเฮงอุตสาหกรรมจำกัดค่ะ โอ้โห นี่คือผู้โชคดีนะคะ ได้ไปเที่ยวฮ่องกงดิสนีย์แลนด์นะคะ ล่ะนะคะ นี่เป็นคูปองที่ท่านพิมพ์มากับมือเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยท่านต้องมอบโชคต่อให้กับผู้โชคดีท่านต่อไปสำหรับคุณผู้ชมทางบ้านนะคะ ที่อยากจะติดตามเรื่องราวของการแจกโชคนะคะ ไม่ว่าจะเป็นลุ้นทองลุ้นเที่ยวง่ายนิดเดียวกับ KTM Steel นะคะ ก็สามารถติดตามได้ง่ายๆนะคะ ผ่านทาง YouTube ค่ะ เพียง search คำว่า KTM Steel นะคะ ก็สามารถติดตามได้นะคะ รวมถึงค่ะกับทาง Facebook นะคะที่ Facebook/KTM นั่นเองค่ะ และนอกจากนี้นะคะก็ยังติดตามได้ทางหนัง นังสือพิมพ์หอการค้ารวมถึงหนังสือพิมพ์โคราชเศรษฐกิจด้วยนะคะ และนอกจากนี้ค่ะสำหรับลูกค้าท่านไหนที่บอกว่าอยากจะไปเองเลยนะคะ ก็สามารถไปได้เลยนะคะที่ KTM Steel ของเรานะคะ ที่สาขาโค้งวัดสารลอยนะคะ กับหมายเลขโทรศัพท์ 044267714-6 นะคะ รวมถึงค่ะกับที่นี่เลยนะคะสำนักงานใหญ่ของเราบริษัท KTM Steel นะคะ หลังวัดหนองบัว เส้นทางไปปราสาทหินพนมวันค่ะ กับหมายเลข 044-415-500-8 นะคะ ก็สามารถติดตามได้เลยนะคะ แล้วก็ไปได้ด้วยตัวเองด้วยนะคะ และทิ้งท้ายเอาไว้ด้วยก็แล้วกันนะคะ นึกถึงเหล็กนะคะ นึกถึง KTM Steel ค่ะ วันนี้นะคะก็หมดเวลาลงแล้วนะคะ ต้องลาไปก่อนนะคะ กับคุณผู้ชมทางบ้านติดตามได้ใหม่ในครั้งหน้านะคะ ลาไปแล้วสวัสดีค่ะ